สวัสดีค่ะทุกๆคน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ สวยงามไหมคะทุกๆคน วันนี้จะพาทุกๆคนมาที่ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาชมความสวยงามอลังการของที่นี่ค่ะ เป็นวัดที่มีคนนิยม เข้ามาสักการะกราบไหว้และชม สิ่งสวยงามภายในวัดค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามอลังการงานสร้างจริงๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ปราณีตวิจิตร พาทุกคนมาชมความสวยงาม เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่เลอล้ำค่าจริงๆทุกๆคน สวยงามจนอธิบายไม่ถูกเลยค่ะ อยากให้ทุกๆคนมาชม มาเห็นด้วยตานะคะ วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เห็นเป็นรูปภาพก็ว่าสวยงามสุดๆแล้วค่ะ แต่ถ้าหากได้มาเห็นกับตา จริงๆ สวยงามยิ่งกว่าค่ะทุกๆคน อยากให้ทุกๆคนได้มาชมได้มาสัมผัสนะคะ วัดศรีดอนมูลค่ะ คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ